สวัสดีค่ะชาวราศีกันย์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วง ปักหลังของเดือนมกราคมนี้นะคะ มาดูว่าพลังงานความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ชาวราศีกันย์ ขอดูพลังงานหลักพลังงานตัวตนของคุณก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง การติดต่อสื่อสารนะคะ หรือ คุณกำลังจะมีความก้าวหน้าในเรื่องของงานนะ งานที่คุณทำ พัฒนาไปแบบก้าวกระโดดนะคะ การตัดสินใจนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้คุณต้องคิด แล้วก็ตัดสินใจ อย่างเด็ดขาดนะคะ ใช้เหตุใช้ผลเนาะ หรือว่า คุณอาจจะอยู่ในจุดที่เป็นผู้นำนะ ต้องคิดต้องตัดสินใจต้องจัดการ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็พลังงานในช่วงนี้บอกเลยว่า งานเข้า มากๆนะ การเงินการงานคือปังนะ งานเข้าคือ ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะทุกคน งานเข้าคือแบบงานเยอะนะ งานเข้าหาคุณนะคะ คือด้วยความเก่งของคุณอะนะ ก็มีคนอยากจะ ใช้บริการคุณนะคะ อยากจะเข้ามาร่วมงานกับคุณ แล้วทำให้นะคะไพ่8เหรียญเนี่ยก็คือ การเงินของคุณเนี่ยสะพัดมากๆนะ ได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ ได้จาก งานประจำ ได้จาก ฝีมือของคุณ การลงทุนต่างๆนะ การลงทุนต่างๆไพ่8เหรียญนะคะกำลังจะผลิดอกออกผลนะคะ ให้ผลตอบแทนกับคุณนะ โอ้ไพ่การเงินดีมากๆนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ เงินของคุณคือดีมากๆนะคะนะ ไพ่9เหรียญคือการเงินดีมากนะ ได้เป็นกอบเป็นกำนะคะนะทำให้คุณเนี่ย มีการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเนาะ ขอดูในเรื่องของ ความรักนะคะ คนมีคู่ราศีกันย์ ไพ่4ดาบเนาะ8ดาบ โอ้ไพ่ดาบหมดเลยอะ5เหรียญ Tower เอ๊ะความสัมพันธ์นี้อาจจะมีการ ยุติกันไปแล้วไหมนะคะ จบพังกันไปแบบกระทันหันหรือเปล่านะคะ นะมองว่ามีการเงียบนิ่งกันไปแล้วอะในช่วงเวลานี้ ไปต่อไม่ไหวนะคะ พลังงานชาววันอังคารขึ้นมาแล้วเป็นยังไงต่อคะเนี่ยยังมีความเศร้าอยู่ เจ็ดดาบนะคะ มี การส่องกันนะคะ คนคนนี้ยังส่องยังดูชีวิตคุณอยู่นะคะ ยังให้ความสนใจเนาะ เขายังคิดมากเกี่ยวกับเรื่องของคุณ ยังแอบคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ ก็เป็นไปได้นะที่คนคนนี้เขาจะแบบ กลับมาสนใจคุณในวันที่คุณแบบว่า ไม่อยากไปต่อแล้วนะคะ หรือแบบ คุณ move on แล้วคุณตัดใจแล้วก็ได้ มีคนรู้สึกผิดกับคุณ เป็นคนเก่าๆนะคะ คนที่ มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองนะคะ มีพลังงานของคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงนะคะ คนที่โดดเด่นแล้วก็มีเสน่ห์นะ มีพลังงานชาวราศีกุมนะคะ ชาวราศีมีน แล้วก็ ธาตุลมเมถุนกุมกุมขึ้นมาด้วย นกมองว่า เนี่ยช่วงเวลาเนี้ย คนคนนี้นะคะ เขาจะมาตามคุณ เป็นพลังงานของคนที่แบบไม่ชัดเจนกับคุณไหมนะคะ ทำอะไรลับหลังคุณหรือเปล่า แล้วก็นิ่งกันไปแล้ว ทีเนี้ยการที่คุณแบบ ตัดเขาแล้วจริงๆ คุณเด็ดขาดจริงๆเนี่ย ก็ทำให้เขาเนี่ยนะคะ กลับมาตามคุณอีกครั้งนะ มองว่าตัวเขาเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่เขากลับมานึกถึง คุณค่าของคุณ ประมาณนั้นเนาะ ก็มีพลังงานชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูขึ้นมาด้วย เป็นคนไกลได้นะคะ Judgment เนี่ย คนที่ห่างหาย คนคนนี้นะ เขาจะติดต่อมาหาคุณค่ะ เขาอยากกลับมาคืนดี บางคนเขาอาจจะมีมือที่สามนะ เป็นรักซ้อนรักสามเศร้าอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากกลับมาแก้ไขแล้วก็พยายามนะคะ ไพ่สองถ้วยค่ะ การง้อ การขอคืนดี การปรับความเข้าใจนะคะ ไพ่ The Lover Queen of Cups Queen of Pentacles นกมองว่า คุณน่าจะมีปัญหากันอะช่วงเนี้ย แล้วก็ บางคนนี่คือคุณตัดแล้วนะ ตัดเขาแล้วจริงๆอะ แต่เขาก็ <coughs> ขออภัยนะคะ เขาก็จะกลับมานะ กลับมา แน่นอนนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขาอย่างที่บอกเลยอะว่า อาจจะนึกได้เมื่อสายไปนะคะ อาจจะกลับมาเพราะว่าเห็นคุณค่าในตัวคุณแล้วนะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเนาะ ก่อนหน้านี้ลังเลนะคะ ลังเลไม่แน่ใจนะ มีตัวเลือกมีทางเลือก หรือว่าเห็นเราเป็นตัวเลือกทางเลือกก็ได้นะ จะกลับมาเพื่ออยากจะเคลียร์ใจแล้วก็ไปต่อกับคุณนะเนี่ยนะ พลังงานของคุณนี่เอาจริงนะ คุณเด็ดขาดมากนะ คุณอยู่คนเดียวได้แล้วนะคะ เนี่ยพลังงานไพ่ของคุณคือคุณไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ แล้วเนี่ยตัวคุณเองอะอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอะ คุณอาจจะเด็ดขาดไปแล้ว เข้มแข็งได้แล้วอะ เขาก็กลับมาเนาะ ไพ่ The World นะคะ พลังงานของต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะ หรือคนที่สิ้นสุดกันไปจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาววันเสาร์นะคะ คนที่มีมาดมีฟอร์มนะคะ คนคนนี้ เขาจะมาในช่วงเวลาที่คุณ ถอยห่างเขาไปแล้วจริงๆนะคะ คนคนนี้ อาจจะช้าเพราะว่า ฟอร์มเยอะนะคะ ไม่ยอมกลับมาเร็วๆ ก่อนหน้านี้ไม่กลับมา ก็ลองดูเนาะว่าเขากลับมาในช่วงเวลาที่ คุณยังต้องการเขาไหมนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ คุณยังต้องการเขาไหม เขายังโอเคกับคุณไหมนะคะ สำหรับบางคนถ้าเขามีคนของเขาอยู่แล้วเนี่ย เขาน่าจะไม่สามารถที่จะชัดเจนกับคุณได้นะ เอาจริงๆ เพราะว่าไพ่สองดาบกับเดวิลขึ้นมา เขาอาจจะแบบ ต้องทำหน้าที่ของเขาอยู่นะคะ แต่กับคุณเขาก็มีความหลงไหลแล้วก็ พิศวาสคุณนะ เหมือนเขา ไม่สามารถ move on ได้นะคะ เขาก็คลั่งไคล้คุณมาก แล้วก็ หมกมุ่นอยู่กับคุณนะ ถ้าในกรณีที่เขามีคนของเขาอยู่แล้วเนี่ย เขาก็อาจจะ กลับมาแล้วก็ดึงคุณเข้าไปเป็นความสัมพันธ์ที่ ชัดเจนไม่ได้นะคะ ส่วนบางคนเนี่ย ถ้าเขา เคยไม่ชัดเจนกับคุณ นกมองว่าตัวเขาเองเนี่ย ตอนนี้ก็คือ เขาก็ยัง move on จากคุณไม่ได้เนาะ จะมีการกลับมาเริ่มใหม่นะคะ เขาจะทำตัวน่ารักมากขึ้นนะ คนคนนี้ เป็นไพ่ strength นะคะ คุณและเขาน่าจะมีความแตกต่างกันมากนะคะ ต่างกันด้วยวัย ด้วยภาษา ด้วยเชื้อชาตินะคะ หรือเป็นพลังงานของ ชาวราศีสิงห์ คนที่มีความแตกต่างกัน คนที่ชอบการเดินทาง ชอบการท่องเที่ยวนะคะ การมาของเขาในครั้งนี้นะ ถ้าเขาไม่ได้มีครอบครัวอยู่แล้ว นกมองว่า ก็เป็นไปได้นะ ที่แบบ มันต้องเป็นแบบนั้นก่อนอะสถานการณ์ เพื่อที่คุณกับเขาจะได้กลับมาในช่วงเวลาที่ จิตใจของเขาพร้อมนะคะ พร้อมที่จะรัก พร้อมที่จะดูแลความสัมพันธ์นี้ นั่นหมายถึงว่าการมาของเขาอะเขาจะน่ารัก เขาจะอ่อนโยน เขาจะพร้อมสำหรับความสัมพันธ์นี้ พร้อมที่จะพัฒนา พร้อมที่จะซีเรียสในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันนะคะ คนโสด ชาวราศีกันย์ ขอดูพลังงานคนโสดหน่อย คนโสดราศีกันย์เป็นยังไงบ้าง โอ้ คุณน่าจะไปโฟกัสเรื่องการงานนะคะ ทุ่มเทกับงานมากๆเลยอะ แล้วก็คนโสดราศีกันย์ก็อาจจะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวโดนปิดกั้นค่ะทุกคน ปิดไพ่ไว้ก่อน ก็คือเนี่ยยังมีพลังงานของการเกี่ยวข้องกับคนเก่าๆ คนที่เขายังไม่ move on จากคุณนะนะ ก็อาจจะมีการ action จากเขานะคะ ทำให้คุณอึดอัดใจได้นะคะ หรือมีใครบางคนที่ยังไม่ได้ลืมคุณนะคะ เป็นพลังงานของคนเก่าๆ คนที่เคยผูกพันกันมานะ ไพ่ Strength นะคะ มีชาววันเสาร์ ชาวธาตุลม เมถุนกุมกุม ชาวราศีมังกร คนที่ห่างหายเนาะ คนไกลเนี่ยจะกลับมา เขาจะ action เขาจะเข้าหาคุณนะ เขากำลังสืบส่องคุณ กำลังแบบดูสถานการณ์นะคะ เพื่อที่จะเข้าหาคุณอยู่ คนโสดก็ดูเศร้านะคะ ดูเศร้าดูแบบ เรื่องความรักไม่ค่อยสมหวังอะในช่วงเนี้ย คุณก็อาจจะไปโฟกัสเรื่องหน้าที่การงานก็ได้นะ ความรักเป็นยังไงคะ ก็น่าจะเป็นพลังงานของ บางคนยังรออยู่หรือเปล่านะ รอคนคนนี้อยู่ไหม ก็มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมานะคะ ถ้าคุณยังรอเขา เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการสื่อสารก็ได้ หรือเป็นคนที่ มักไม่อยู่กับที่อะนะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน จะมีการติดต่อสื่อสารจากคนคนนี้นะคะ คนที่เป็นรักเก่าของคุณก็ได้ ซึ่งบางคนเนี่ยเขากลับมาเขาก็อาจจะยัง ไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณนะ อันนี้ต้องระวังนะคะ หรือถ้าเขามีคนของเขาอยู่แล้วเนี่ย เขาอาจจะดึงคุณเข้าไปเป็นความสัมพันธ์ลับๆได้นะคะนะ ความรักของคนโสด ไพ่เดอะซัน จริงๆในช่วงนี้นะคะ คุณยังไม่มีใคร คุณก็ ใช้ชีวิตของคุณแบบมีความสุขนะ นะคะ 6ดาบ ไพ่เดอะซัน คนที่หน้าอ่อนกว่าคุณก็ได้ชาววันอาทิตย์ พลังงานของคนเก่าโดดเด่นมากๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มีการกลับมาของคนเก่าๆแน่นอนนะคะ อยากให้คุณดูนิดนึงว่า การมาของเขาเนี่ยเขาพร้อม เขามีสถานะพร้อมที่จะพัฒนากับคุณไหมนะคะ เพราะว่าบางคนน่ะเขาอยู่ในจุดที่เขาไม่สามารถจะเปิดเผยคุณได้นะ เขาอาจจะเข้ามาเพื่อยื้อคุณ เพื่ออยากได้ความรักความรู้สึกดีๆกับคุณก็ได้นะ ก็ลองดูเนาะคนเก่าที่กลับมา ถ้าเกิดเขาไม่ได้มีใครเนี่ย ไพ่บอกว่าให้ดูนะคะ ความพยายามของเขาว่าเขาพยายามมากแค่ไหนนะคะสำหรับการกลับมาครั้งนี้ เขาอาจจะกลับมาในช่วงเวลาที่ คุณอาจจะเดินหน้ากับชีวิตได้แล้วนะคะสำหรับบางคนนะ แต่ก็มีการกลับมาแน่นอน นกมองว่า ไม่ว่าจะกลับมาในช่วงเวลาไหนคุณอย่าลืมถามความรู้สึกของคุณเองนะว่า ยังอยากไปต่อไหม ยังรู้สึกโอเคไหมกับคนคนนี้เนาะ ก็เป็นชาวต่างชาติได้ เป็น นักเดินทาง เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านภาษา หรือเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะคะ คนในเครื่องแบบได้ เป็น วิศวกรได้นะคะ สายสุขภาพก็ได้เหมือนกัน 1ดาบ แต่ไพ่ก็แอบบอกนิดนึงนะว่าการมาครั้งนี้นะคะ ก็ยังดูเหมือนไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะ ในความสัมพันธ์เนาะ เขาอาจจะเข้ามาเพื่อที่จะแบบ ให้ความหวังเราไหมนะคะ แต่ละคู่ก็ ไม่เหมือนกัน ก็ขอให้คุณเช็คนิดนึงนะ เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะ เจ็บกับเขาอีกนะ ในกรณีที่เขามีคนของเขาอยู่แล้วเนี่ย ยิ่งหนักเลย คือ ยังไงก็มีโอกาสเจ็บนะคะ อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะคะ ไพ่บอกว่าการรักตัวเองคือคำตอบ นะ หมายความว่า ถ้าคุณเอา ความรักตัวเองเป็นหลักในการตัดสินใจเลือกที่จะให้อภัยใครหรือไม่ให้อภัยใคร ก็จะทำให้คุณปลอดภัยนะคะ หมายถึงว่าการที่เรารักตัวเองนะ เราก็จะไม่เลือกอะไรที่ทำร้ายจิตใจตัวเองเข้ามาในชีวิตนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกการรับชมรับฟัง ใครสนใจอยากดูเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้ค่ะ ใครสนใจน้ำมันว่านนะคะ น้ำมันว่านมหาเสน่ห์รันจวนใจก็ติดต่อมาได้เช่นกันยังมีเหมือนเดิมนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในความรักค่ะ แล้วก็สมหวังในความรัก มีสุขภาพที่ดีในทุกๆวันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ